โหดสุดรัสเซียอีกแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยจ่อที่จะ unlock หรือปลดล็อกนะครับดินแดนแหล่งทรัพยากรใหม่ของโลก รวมถึงจะสร้างโครงการน้ำมันที่ใหญ่สุดในโลกอีกด้วยนะฮะ และคราวนี้เนี่ยจีนเองมีเอี่ยวแน่นอนนะครับ บอกเลยถ้าเห็น สองคนนี้ สองกลุ่มนี้ร่วมกันแล้ว อเมริกาอาจจะหนาวครับ เป็นไงคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะฮะ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิก ผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยครั้งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้จะคนคุยเรื่องของสองมหาอำนาจของโลกนะฮะที่กำลังห้ำหั่นกันเรื่องของพลังงานครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยพูดคุยกันถึงเรื่องของคุณโจไบเดนนะฮะที่มีการสนับสนุนเรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งของโลกนั่นคือทางรัสเซียเนี่ยนะครับกำลังจะเพิ่มการสำรวจการขุดเจาะแหล่งทรัพยากรใหม่นะและครั้งนี้บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆ แล้วก็ไม่เคยถูกปลดล็อกมาครั้งไหนมาก่อนนั่นคือที่แถบอาร์กติกนั่นเองครับ ล่าสุดนะครับทางรัสเซียเนี่ยเตรียมการสร้างท่าเรือขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเมกาพอร์ตประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับบนคาบสมุทรเทเมีย อยู่ตรงแถวๆมหาสมุทรอาร์กติกกันนะครับพร้อมทั้งจะสร้างนะครับเส้นทางการเดินเรือใหม่ในแถบมหาสมุทรอาร์กติกตรงนี้ด้วยนะครับขอทบทวนภาพจำของใครหลายคนก่อนนะครับแล้วที่เราเนี่ยมองไปยังแผนที่โลกก็จะเห็นภาพว่าบนบริเวณของขั้วโลกเหนือเนี่ยครับก็จะมีน้ำแข็งค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับการเดินทางการทางเนี่ยก็ไม่สะดวกซึ่งอันนี้ถูกต้องเลยนะครับจำเป็นต้องมีเรือเนี่ยในการขุดเจาะน้ำแข็งไปก่อนครับแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้เลยนะครับว่าบริเวณแถวนี้เนี่ยมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่ค่อนข้างเยอะมากด้วย ซึ่งประเทศนะครับที่มีดินแดนติดกับมหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยก็หลายประเทศเลยได้แก่รัสเซียฟินแลนด์สวีเดนนอร์เวย์ไอร์แลนด์เดนมาร์กแคนาดาและก็สหรัฐอเมริกานะครับแต่ก็ต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดในการติดมหาสมุทรอาร์กติกแห่งนี้นะครับและต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยมีการขุดทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างเช่นน้ำมันเช่นก๊าซธรรมชาติเนี่ยในบริเวณแถบนี้เยอะด้วยครับหากดูแผนที่เนี่ยจะเห็นภาพนะครับว่ารัสเซียเนี่ยมีพื้นที่ดินแดนเนี่ยนะครับตามแนวชายฝั่งเนี่ยกว่า สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเลยนะครับหรือคิดเป็นประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของชายฝั่งทั้งหมดของมหาสมุทรอาร์กติกครับและตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับบริเวณอาร์กติกตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ขุดเจาะก๊าซธรรมชาติกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทางรัสเซียนะฮะแล้วก็น้ำมันดิบกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับหรือพูดอีกมุมนึงเนี่ยคืออาร์กติกเนี่ยคือดินแดนขุมสมบัตินั่นเองนะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องของน้ำแข็งถูกไหมครับมันมีเรื่องของการเดินทางที่ยากลำบากโครงสร้างต่างๆในการอำนวยในการอยู่อาศัยของผู้คนเนี่ยมันก็หายากทำยากไงเพราะว่าคนไม่ค่อยไปมันหนาวนะฮะประกอบกับทำโครงสร้างถนนไปมันก็ไม่ค่อยคุ้มครับแถมหนาวเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลยเอาจริงๆเนี่ยการเดินทางทางเรือก็ทำได้ยากนะครับหากดูจากแผนที่เนี่ยคุณจะเห็นภาพนะครับว่าเวลาที่เขาขนสินค้าจากทางยุโรปเนี่ยทางฝั่งตะวันตกเนี่ยมาตะวันออกเนี่ยก็ต้องผ่านช่องแคบนะครับผ่านคลองสุเอซตรงแถวอียิปต์ตรงนี้ฮะแล้วก็ลำเลียงออกมาตรงทะเลอาหรับนะครับแล้วก็มายังช่องแคบมาลากานะฮะผ่านมาเลเซียผ่านเวียดนามแล้วก็ไปทางจีนไปทางเกาหลีญี่ปุ่นตรงนี้ครับและนี่คือเส้นการลำเลียงหลักของโลกนะครับทั้งเรื่องของพลังงานเรื่องของสินค้าก็มาจากทางฝั่งนี้ครับซึ่งหากดูแผนที่ตรงนี้เรารู้สึกว่าเออมันก็ make sense ดีนะเพราะว่าข้างบนเนี่ยอาจจะไกลกว่าไงคงไม่มีใครอยากจะบ้าคลั่งไปอ้อมมหาสมุทรอาร์กติกข้างบนหรอกนะครับเพราะมันดูไกลครับแต่ความจริงคืองี้ฮะโลกแผนที่โลกที่คุณเห็นเนี่ยมันถูกบิดเบือนอยู่ครับต้องบอกว่าปกติเนี่ยโลกเราเป็นทรงกลมถูกไหมฮะ พอเรามาตีแผ่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นแผนที่ให้เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็จะมีบางช่วงที่แบบมันถูกยืดออกมามากกว่าความจำเป็นทำให้หลายๆประเทศเนี่ยดูมีพื้นที่ที่ใหญ่เกินจริงนั่นเองครับบอกเลยว่าประเทศที่อยู่ในเส้นศูนย์สูตรเนี่ยนะครับก็จะมีขนาดค่อนข้างเล็กฮะซึ่งถ้ามองในแผนที่จริงๆเนี่ยจะเห็นภาพว่าตรงนี้คืออินเดียใช่ไหมครับแล้วตรงนี้คือรัสเซียฮะอินเดียเนี่ยจะดูเล็กกว่ารัสเซียประมาณสักสี่เท่าเท่านั้นเองครับแต่พอดูในแผนที่โลกที่มันเป็นสี่เหลี่ยมตีแผ่มาแล้วเนี่ยอินเดียดูตรงนี้ครับถือว่าเล็กมากๆเมื่อเทียบกับรัสเซียที่แบบโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลเป็นสิบเท่าเลยครับดังนั้นนะครับถ้าคุณมองจากมุมมองที่เป็นโลกทรงกลมเนี่ยนะฮะคุณเห็นภาพว่าเฮ้ยไอ้พื้นที่ข้างบนตรงนี้เนี่ยเส้นทางตรงมหาสมุทรอาร์กติกตรงนี้เนี่ยนะครับเออมันดูใกล้เหมือนกันนะซึ่งถ้าเราเปลี่ยนจากการเดินทางตรงช่องแคบเดิมตรงนี้เนี่ยฮะคลองสุเอซเนี่ยนะครับมาช่องแคบมะละกาลำเลียงสินค้ามาทางจีนเนี่ยนะฮะลองเปลี่ยนเป็นเดินทางผ่านตรงอาร์กติกเหมือนเป็นทางเส้นทางเดินเรือใหม่เป็นทางสายไหมใหม่เนี่ยจะเร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับหากตีเป็นเวลาเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเดินทางผ่านตัวอาร์กติกเนี่ยนะครับใช้เวลาเพียงแค่สิบเก้าวันนะครับแต่ถ้าผ่านทางข้างล่างเหมือนทางเดิมๆเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด วันนะครับหรือมากกว่ากันประมาณสองเท่ากว่าเลยนะครับแล้วก็การใช้พลังพลังงานรวมถึงการเก็บค่าทำนงธรรมเนียมเนี่ยนะครับค่อนข้างสูงครับแต่ถึงแม้เส้นทางจะดูใกล้มากนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าการเดินทางขนส่งทางเรือเนี่ยมันยากลำบากมากเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งถูกไหมฮะในปี สองพันสิบหกเนี่ยนะครับมีเรือผ่านเส้นทางนี้เพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดลำเท่านั้นเองนะครับในปี สองพันยี่สิบเนี่ยก็เติบโตเป็นสี่ร้อยลำหรือเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่นี่เนี่ยก็ถือว่าน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับคลองสุเอซที่เป็นเส้นทางหลักเนี่ยนะฮะกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ลำต่อปีหลักร้อยจะสู้อะไรกับหลักหมื่นถูกไหมฮะแต่ก็ไม่รู้ว่านี่คือโชคดีหรือโชคร้ายนะครับเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะฮะมีเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียเนี่ยเดินทางข้ามอาร์กติกโดยที่ไม่ต้องใช้เรือตัดน้ำแข็งในการขนส่งก็ได้ครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าปกติการเดินทางผ่านทางนี้เนี่ยก็ต้องใช้เรือตัดน้ำแข็งตัดก่อนค่อยจะผ่านไปได้ถูกไหมฮะทำให้มีต้นทุนต่างๆนานาเติบโตมามากมายแต่ในปี สองห้าหกศูนย์ เนี่ยเริ่มมีเรือที่ผ่านได้โดยที่ไม่ต้องตัดน้ำแข็งแล้วก็เพราะว่าเรื่องของโลกร้อนนั่นเองครับการเกิดเหตุการณ์โลกร้อนเนี่ยทำให้น้ำแข็งบริเวณนี้ละลายเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับให้การเดินเรือเนี่ยทำได้ง่ายทำได้ถูกด้วยนะครับหรืออีกนัยนึงเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เคยปิดตายนะครับไปหามาหาสู่ไม่ได้ต่อให้มันใกล้เนี่ยกลับเปิดทางขึ้นมาเพราะว่าเอ่อเรื่องโลกร้อนนั่นเองครับดังนั้นหากมองในภาพรวมนะครับสิ่งนี้ดูเหมือนจะเอื้อต่อรัสเซียค่อนข้างมหาศาลเลยนะฮะหนึ่งคือเส้นทางการเดินเรือที่ไม่เคยเปิดมาก่อนและเดินทางไปเอเชียเนี่ยค่อนข้างสั้นกว่าประมาณสองเท่าอีกทั้งยังมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่เยอะมากๆที่จะถูกปลดล็อกในเร็วๆนี้นะครับนั้นเขาก็เลยทำการจะสร้างท่าเรือชื่อว่าเมกะพอร์ตนะฮะในการรองรับการเดินทางทางเรือด้วยนะครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับถ้าคุณสังเกตจริงๆเนี่ยบริเวณที่มีการขุดเจาะแก๊สธรรมชาติเนี่ยจะมีท่าเรืออยู่แถวๆนั้นด้วยอย่างเช่นเรามองไปทางระยองแหลมฉบังบ้านเรานี่ก็ได้นะครับเพราะว่าขุดน้ำมันเสร็จก็มีท่าเรือเอาไปส่งต่อได้เลยแต่ฝั่งของมหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยครับการทำท่าเรืออะไรอาจจะไม่คุ้มในอดีตนะฮะแต่มาวันนี้เนี่ยเฮ้ยมันดูเหมือนจะเป็นไปได้แล้วครับดังนั้นนะครับรัสเซียจึงทำการสร้างท่าเรือในบริเวณนี้เลยนะครับแต่แค่นั้นเนี่ยมันก็คงจะเล็กน้อยเกินไปครับสิ่งที่รัสเซียจะคาดการคาดหวังต่อไปก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเข้าไปที่นั่นและ สร้างโครงการอุตสาหกรรมเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยที่ติดอันดับใหญ่ที่สุดต้นๆของโลกอยู่ที่นี่ด้วยนะครับซึ่งบริเวณแถวอาร์กติกเนี่ยนะครับมีประชากรรัสเซียเนี่ยอาศัยอยู่ประมาณสองล้านคนนะครับเขาเตรียมจะสร้างทางหลวงใหม่นะฮะสนามบินใหม่ด้วยนะครับแล้วก็หมู่บ้านแล้วก็โรงไฟฟ้าหลายแห่งเลยครับอีกทั้งยังมีการวางโครงสร้างพื้นฐานนะครับเรื่องของการสื่อสารและรวมถึงท่อส่งน้ำมันด้วยนะครับและการสร้างท่อส่งน้ำมันเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างยาวพอสมควรเลยประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรครับและคาดการณ์ว่าเมื่อใช้งานได้เต็มที่แล้วเนี่ยนะครับจะส่งน้ำมันได้กว่า ยี่สิบห้า ล้านตันในปี สองพันยี่สิบห้า เลยฮะดังนั้นโครงการอาร์กติกของรัสเซียเนี่ยก็เต็มไปด้วยทั้งท่าเรือนะครับเส้นทางการเดินเรืออุตสาหกรรมพลังงานการขุดเจาะน้ำมันและแก๊สธรรมชาติรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็พวกสายเคเบิลด้วยครับและล่าสุดนะครับรัสเซียเนี่ยได้ติดตั้งสายไฟเบอร์ชื่อว่า The Polar Express ยาวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย กิโลเมตรนะฮะก็ลากผ่านหลายที่เลยนะครับเพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและก็โทรศัพท์สำหรับ สองจุดห้า ล้านคนที่อาศัยอยู่ในรัสเซียทางเหนือครับและแน่นอนนะครับของดีแบบนี้นะฮะทางการจีนเนี่ยก็เอาด้วยนะครับก็เตรียมตั้งงบกว่าหนึ่งล้านล้านดอลลาร์หนึ่งล้านล้านดอลลาร์คือหนึ่ง trillion นะครับคืออาจจะร่วมกับทางรัสเซียในการบุกเบิกเส้นทางใหม่เส้นทางนี้อย่างเป็นทางการโดยมีชื่อเรียกว่าเส้นทางสายไหมขั้วโลกนะครับซึ่งอยู่ในแผนของทางจีนอยู่แล้วเนาะก็คือเรื่องของ One Belt One Road นะฮะอันนี้ก็เป็น Polar Silk Road นั่นเองนะครับซึ่งทางการจีนเองออกมาประกาศด้วยนะครับว่าเส้นทางนี้เนี่ยดีกว่าเส้นทางเดิมที่ของสุเอซอีกด้วยลดเวลาการเดินทางได้กว่าครึ่งหนึ่งครับและนอกจากจีนเนี่ยมีหลายประเทศที่สนใจเช่นทางเกาหลีใต้แล้วก็ ยู เอ อี อีกด้วยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับไอ้เส้นทางตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่คึกคักเรื่องของพลังงานน้ำมันที่ทางจากตะวันตกนะครับไปเอเชียครับซึ่งประเด็นนี้ค่อนข้างน่าคิดมากๆเลยนะครับเพราะรัสเซียเนี่ยก็เป็นมหาอำนาจด้านของพลังงานด้านของแก๊สธรรมชาติอยู่แล้วถ้า unlock พื้นที่ทางเดินทะเลอีกเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มศักยภาพแล้วก็เพิ่มเรื่องของอำนาจการต่อรองกับรัสเซียเยอะมากเลยครับและนี่ไม่ใช่ที่ที่เดียวจีนเองก็เข้ามาเอี่ยวด้วยนะครับดังนั้นหากมองในยุทธศาสตร์พลังงานเนี่ยทางรัสเซียเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็จับมือกับจีนอย่างหนาแน่นนะครับแต่ในกับการทางอเมริกาเนี่ยเขาอาจจะเห็นภาพว่าเขาอาจจะต้องเร่งการสร้างพลังงานทดแทนแทนเพื่อจะลดการพึ่งพาของรัสเซียตะวันตกเองก็เช่นเดียวกันนะครับยุโรปเองก็เช่นเดียวกันก็คือจะลดการพึ่งพารัสเซียเช่นเดียวกันครับก็ต้องดูดูกันต่อไปว่าโลกเก่ากับโลกใหม่นะครับพลังงานดั้งเดิมหรือพลังงานทดแทนเนี่ยก็จะมาวินมาชนะฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เน้นเรื่องของพลังงานดั้งเดิมเต็มที่เลยนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็ดันพลังงานใหม่เต็มที่เหมือนกันดูว่าใครจะมาวินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีมาเท่านี้ครับงั้นขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและถ้าใครอยากจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับก็มีคอนเทนต์พรีเมียมที่เล่าให้ฟังแต่ Macro Economic นะครับทองคำ silver ตลาดหุ้นรวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจด้วยนะครับมาอัปเดตกันทุกอาทิตย์เลยครับอีกทั้งมี Insider Talk ที่คุยกับเพื่อนๆของผมนะครับในอยู่ในวงการมาเล่ามาแชร์เรื่องเชิงลึกให้ฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับยังไงมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงรัสเซียที่มีโครงการเมกะโปรเจกต์อันใหญ่ในบริเวณขั้วโลกเหนือนะครับตรงแถวมหาสมุทรอาร์กติกนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแถบนี้เนี่ยฮะเป็นเส้นที่ค่อนข้างเจ๋งนะแต่ว่ามีน้ำแข็งความเย็นปกคลุมเยอะการเดินเรือเนี่ยค่อนข้างลำบากต้องใช้ เรือตัดน้ำแข็งในการนำหน้าเรือขนส่งสินค้าไปก่อนนั่นเองครับแต่ไม่รู้เป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะครับเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยนะครับเริ่มที่จะละลายจากโลกร้อนนะทำให้การเดินเรือเนี่ยเริ่มเดินได้ง่ายขึ้นครับทำให้เปิดกว้างเส้นทางการเดินเรือใหม่ของโลกเลยฮะซึ่งถ้าใครดูในแผนที่จะเห็นภาพว่าเฮ้ยบริเวณข้างบนมันดูไกลดูกว้างมากแต่ความจริงไม่ใช่เลยนะครับข้างบนเนี่ยดูใกล้กว่าที่คิดครับกล่าวคือถ้าคุณเดินทางผ่านข้างบนเนี่ยตรงมหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยครับข้ามรัสเซียไปนี่นะฮะย่นระยะเวลาการเดินทางจากทางภาคตะวันตกเนี่ยไปทางตะวันออกเนี่ยนะครับลดได้ถึงสองเท่าเลยครับจากสี่สิบแปดวันนะครับเหลือเพียงแค่ยี่สิบวันเท่านั้นเองแต่ก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้ไงเพราะว่าน้ำแข็งมันเยอะเข้าใจใช่ไหมฮะและนอกจากเส้นทางการเดินเรือแล้วนะครับยังมีเรื่องของพลังงานธรรมชาติที่อยู่แถบนี้เยอะอีกด้วยนะครับแก๊สธรรมชาติกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรัสเซียเนี่ยก็คือเจอในบริเวณนี้และน้ำมันกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เจอในบริเวณนี้ด้วยครับแต่ด้วยความที่มันหนาวเหน็บหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานมันน้อยเนี่ยอาจจะใช้ทรัพยากรนะครับหรือว่าศักยภาพตรงนี้เนี่ยได้ไม่เต็มที่ฮะแต่พอโลกมันร้อนขึ้นน้ำแข็งมันละลายนะครับรัสเซียก็เลยทำการสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับนำเส้นไฟเบอร์นะฮะสร้างสนามบินหมู่บ้านถนนหนทางแล้วก็โครงการน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับและซึ่งทางจีนเองเนี่ยพันธมิตรหลักก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าร่วมมือการทำ Polar Silk Road นะครับหรือทางสายไหมตรงแถวขั้วโลกตรงมหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยครับตัวทุ่มเงินกว่าหนึ่ง trillion ดอลลาร์เลยนะครับเกาหลงเกาหลีนะฮะ ยู เอ อี เองก็มาร่วมด้วยนะครับเพราะนี่คือโอกาสการลงทุนขนาดใหญ่ตรงแถบอาร์กติกครับซึ่งถ้าสำรวจสำเร็จเนี่ยครับการเดินเรือในฝั่งนี้จะดีกว่าช่องทางดั้งเดิมเนี่ยนะครับกว่าสองเท่าเลยและจีนเองเนี่ยเป็นคนพูดเองเลยนะครับหากมองจุดนี้จะเห็นภาพว่าทางฝั่งของขั้วโลกจีนกับรัสเซียเนี่ยเริ่มที่จะผลักดันเรื่องของพลังงานครอบงำทั้งเส้นทางการเดินเรือครอบงำทั้งพลังงานของโลกดูเหมือนเขาจะมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเช่นอเมริกาเนี่ยก็ต้องผลักดันเรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนยุโรปเองก็ต้องผลักดันเช่นเดียวกันนะครับเพราะหลีกเลี่ยงนะฮะการพึ่งพารัสเซียที่เติบโตมากขึ้นไปเรื่อยๆครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าคนที่ครอบครองทรัพยากรหรือคนครอบครองระบบการเงินเนี่ยใครจะชนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.